ค่ะวันนี้เราก็อยู่ใน Hotel Hideaway นะคะ เราก็อยู่ในช่อง Neuy Channel และรายการ Player กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะคะ แต่ EP นี้ไม่เหมือนกับ EP 2 EP เอ้ย 3 EP สิ 3 EP ที่แล้ว ตรงที่ว่าเรามาเปิดฉากกันที่ ชายหาดนะคะ แล้วก็ไม่มีการทำท่านำทางแล้ว นะคะ มันจะเป็นสนุกสนุกเลยละกัน นี่จำหน้านี้ได้กันใช่ไหม เดี๋ยวเราเริ่มจากแต่งตัวก่อนละกัน หากางเกงสวยๆ หาเสื้อสวยๆดีกว่า เรามาหาเสื้อสวยๆใส่กัน เสื้อนี้ก็สวยดีนะ เอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกัน เอ้ย แต่ว่ามันดูแปลกๆหรือเปล่านะ ไม่น่าหรอกเนาะ โอเค แล้วก็อะไรอีก เราจะใส่แว่น ใส่แว่นดีไหมไม่ดีหรอก เอาเป็นสีเทาแล้วกัน แล้วก็ปีกเอาออกก่อน เอากระเป๋าอันนี้ซองแดงอั่งเปานะได้จากปีที่แล้ว หลายปีที่แล้วเลย ตอนนั้น ก็คือนานมากแล้วอะ รู้สึกนะจำความได้ก็ประมาณนั้น โอเคได้แล้ว โอเค ก็แต่งกันแบบนี้ละกัน EP นี้ไม่รู้จะทำอะไรดี แต่ว่ามันต้องเป็น EP ที่สนุกสนุก เราจะต้องทำให้คนดูรู้สึกสนุกและดูช่องเรา นะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Easy Franks กันก่อน ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม ตัวเสื้อนี้มันแบบถูกมากเลยนะ 800 เพชร แต่ว่าเราก็ มีน้อยเช่นกัน เสื้อใน Easy Frank ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ นะ มันแบบ มันยังไงไม่รู้อะ ไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยว ไป ถนนซันเซ็ตกัน อะไรแล้วก็ถนนซันเซ็ต มันดูดีอ่ะมันมีเพื่อนเยอะดีถนนซันเซ็ตรู้สึกว่าซันเซ็ตจะ ประมาณอะไรนะ จะปลดล็อกประมาณเลเวล16หรือ18นี่แหละจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าพยายามเล่นมากเลยตอนนั้นอะจำได้ Crusher เสื้ออันไหนอะ ที่มันเป็นลายไฟป่ะ ไม่น่าใช่อะ ไม่น่าใช่แน่ Crusher แปลว่าอะไร อันนี้เหมือนแบบ ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ พักเสื้อปักนี่คือแบบ ตอนนี้คือดีที่สุดใน hotel แล้ว ในเฮด เลื่อนดูคนกันเถอะเอ้ยมาที่เราแยกมิติกันเถอะ เราจะมาเก็บตังค์นะคะหลังจากที่เมื่อวานเราเสียตังค์ไปหลายบาทเลย หลังจากที่เมื่อวานเราเสียตังค์เฮ้ย ชอบอะเอ้ยแต่งตัวไงนี่ ชอบมากเลยอะ เออว่ะเขาหากันที่ไหนอะ ชุดแบบนี้ กดเลยเอ้ยไม่สิอันนี้ไม่กดแรง อ่าฮ่าฮ่าฮ่า สงสารตัวเองมาก ทำงานสู้ชีวิตกันเถอะขายฮอทดอก ไม่เห็นมีลูกค้าสักคน ไปกันเถอะ เดี๋ยว แบบสายลุงอันนี้สวยมากชอบ ดังนั้นเราจะมานอนกันที่พื้น แหละ ตายมันจะน่าจะแบบน่าจะพิมพ์ไม่ได้เรารู้แต่เราก็จะพิมพ์ ทำไม จะพิมพ์มา คือเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะ แล้วก็อันนี้ อันไหนเลยวะ เฮ้ย เขาหาเสื้อกันจากที่ไหน เขาเรียกอะไรวะ เฮ้ย ไอเนี่ย ไอเนี่ยที่เป็นกล่อง ไอเนี่ย น่ะเคยมีนะ มันจะเป็นหุ่นยนต์อะ เป็น อือฮึ คนนี้น่าจะติดเมะนะ คุโรชิอะไรอะ เฮ้ย ทำไมแต่ละคนเขาแต่งตัวนิดนิดหน่อยหน่อย แต่มันดูหรูหรากันนะ ได้กี่บาทแหละ โอ้โห ปอ <laughs> มันมีเขียน ID ด้วย เอาไว้แบบอันนี้หรอ สมมติเรา RZ 52 B9C RZ 52 B9C RZ 92 B 54มีไหม เออ ใช่แหละ มันไม่มี เอา ID มันทำไมอ่ะทุกคนใครเป็นผู้รู้ ผู้ประกอบการก็ช่วยบอกกันหน่อยนะคะ อันนี้คือเขาเขียนประวัติอะไรของเขานะ ขึ้นไปอยู่บนนี้ก็ได้เราไม่มีอะไรทำเฮ้ยถ้าขึ้นไปบนชั้นนี้ได้ก็น่าจะดีนะ เออใช่มันไม่ค่อยมีร้านเดี๋ยวเราไปหาที่ที่มีร้านเยอะกันเลย ลงก่อนลืม ไป ทำไมเราไม่กดไปที่ตรงลิฟต์ เหนื่อยใช่เชงเชงเลยอ่ะ ไปไหนดีฟิชเช่นหรือ เราไม่ควรจะถามหรอ ไม่ไปที่มีร้านละ เรามาแบบที่แบบนี้ดีกว่า สวยอ่ะ เดี๋ยว <gasps> โอ้ my god เอ้ยเรามาแต่งตัวสีชมพูกันเลยไม่เป็นไรอันนี้ก็พาสเทลชมพูชมพูอยู่แล้วเราไม่ต้องไปแต่งอะไรมากมายเลย ห้องนี้มันคนน้อยอยู่เลย เดี๋ยว โอ้มีพลุด้วย เป็นไงโคตรเท่ แต่ก็ไม่ใช่ห้องที่เราสร้างเองอยู่ดี <gasps> ลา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  เป็นเพลงที่เพี้ยนที่สุดเลย เสียงคือไม่ได้มากจ้า ลินดาคาเฟ่ เมื่อกี้คนน้อยไม่ใช่เหรอ สเปซ งั้นเหรอ <gasps> อะไร ห้องนี้ก็ได้ถึงไม่มาคนก็ไม่เป็นไร มีเราคนเดียวจริงๆ ชอบความคิดสร้างสรรค์มากเลย ที่จริงอ่ะ ไอ เขาเรียกอะไรนะ บ้านอื่นใช่ไหม ห้องอื่นเออใช่ห้องอื่นเขาจะติดไว้ข้างบนแต่อันนี้ติดไว้ข้างล่างเฉยเลย เดี๋ยว ชิลฟลิก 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 ชิลฟลิกโอเค โอเคมันไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าสมมติเราออกมาได้ไหม เมื่อเราจะเลือกเสร็จ แล้วเรามาดูตรงนี้ เออดีจังเลยนะทุกคน ไปอยู่บนน้ำได้ก็คงดี อ๋อใช่เลยเกทุกคนมันมีหัวด้วย เราได้มาแต่ตัว ได้มาตรงแค่ส่วนนี้หลายอันเลย ทิ้งหมดแล้ว เออฮะ หัวห้องเหรอ ไม่ใช่มั้ง นั่ง โลบิน โอเค เราควรหนี โอ้ my god ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจริงๆตอนนี้เรากำลังมีภารกิจอยู่ ภารกิจที่ต้องทำคืออะไรไม่รู้ หุยเป็นพันปะนี่ เกินมากทุกคน เฮ้ยท่านี้ทำไงวะ เดี๋ยว มันทำยังไงอ่ะ เออท่านี้ท่าหมุนปะใช่ คือเขามามีความสุขตรงนี้ ดี อ่ะโอเคก็ โอเค เข้าใจก็ได้ ลาลาเลิฟ เราก็อยากมีอะไรแบบนี้ แต่ เราไม่ค่อยอยากเปลืองเงินอะ เข้าใจ ปะ I want it but I don't want to เปลืองเงินใช่เราไม่อยากเปลืองเงิน เฮ้ย ไม่สวยอ่ะเอ้ยไม่อันนี้แพงไป อ๋อ อันนี้เป็นเขาเรียกกระบองเซาหลิน <gasps> พอเซาหลินเลยนะสำนักนั้นน่ะ มันได้ไหมอ่ะน่ารักมากเลย ต้นเอาสีดำมันจะดูน่ากลัว นี่ สีนี้คือ มาก อย่าเรียกไงเดียว เดี๋ยวนะ ฉันคำตรงนี้มากเลย อ๋อ อันนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปแต่งกับชุดเท่ๆของเราก่อนดีกว่าไหม เอาใหญ่ พื้นบ้าน <gasps> เอาใหญ่ โอเค แล้วเราก็ เปลี่ยน <laughs> มันไม่ได้ จริงๆเลย ก็ น่าได้อยู่เลย แล้วก็ผมว่าสีเข้มๆ เป็นไง เท่เกิน เท่เกิน ไม่ไหวเด้อ สุดปังเลย ตรงนี้เราควรเอาเป็นสีขาว ก็เท่อยู่ โอเค เอาแบบนี้ มันไม่ขยับ ก็เท่เว้ยทุกคน ไม่ได้อะไรขนาดนั้น <gasps> ไม่นะอ่ะเมือก ที่สวยอะแพงจัง Oh my god this so ฮะ ไม่นะ ตายจริง เดี๋ยว เดี๋ยว What? เดี๋ยว มันไม่ใช่เกมเด็กนะทุกคนเกมนี้ 17 ขึ้นไปคิดดู กองเสื้อผ้า ลูกกวาดแอปเปิล การทดลองกับของนอกห้อง Lost and found อุ๊ย สี่หมุน โชคดี อ่ะ โอเค เข้าใจ ก็ได้ <gasps> ไม่น่าใช่คิดตันแน่นอนนะ เออ ดีเหมือนกัน ได้ตังค์ Very good Very good ใส่รองเท้ากบ รองเท้ากบ มันยังไงไม่รู้ เฮ้ย อันนี้เซตคานิวัล นี่มันอยู่ตรงเขาเรียกอะไรนะ อะไรแล้วว่าเฮ้ย ลืมชื่อเฉย ลืมชื่อได้ไง เดี๋ยวก่อน กองจดหมายใช่ แค่นี้ลืม นี่38เพชร เดี๋ยว รองเท้าอะไรรองเท้ากระบอก รองเท้ากระบอกทุกคน คือนายจะบอกว่านายไม่ได้อ่านผิด แต่นายคิดว่ามันเป็นคำหยาบหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ ไม่น่าเป็นหรอกนะ หรือว่าเป็น เฮ้ยทุกคน มีคนให้กี่แล้ว วันนี้ ให้65ไม่เล่นดีกว่า
ลูกบอกน้องนะว่าลูกมาห้องประธาน บอกน้อง บอกว่า
หมุนสักหน่อยละกัน
กดนะ
ไม่ชอบผมมาซาร่าเลย
เล่นอะไรไม่มีของเล่นมาแล้วมีแต่ของ
เดี๋ยวนะ
ขนมไหม
จะ10,000แล้วนะ
นี่ไงขนม
ไปเวเวตก็ได้เวเวตก็มีร้าน2
ไม่ไปดูก่อน
อันนี้เงินใครนี่
ร้านแหละ
เงินป้าต้าไง
เงินทอนอะไรนะ
ที่ป้าต้าเก็บไง
ไป มันมีเพลงเหรอ
ไม่รู้สิ
เรามาที่อันนี้อ่านไม่ออกเลย
แล้วของเป็นไหน
ของหนูพัง
ทั้งหมดเลย
ทานหมด
ไม่มีชุดเหลือเลยเฮ้ยอันนี้เข้าอยู่
ซื้อมาวันไหนนะวันที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จ
ไปทำไม
ทำไมตาพระเจ้าเหมือนเป็นคนจัง
ป้าต้าเช็ดปากป้าต้า
โอ้โหประกาศนียบัตร
เดี๋ยวนึงนะ
เกิน โอ้เหมือนคนแก่ บอกตรงเหมือนคนแก่เลยชุดเมื่อกี้
ไม่มีอะไรลูกของไม่เลยตั้ง
อันนี้ ขอลอง
แต่ละชุดของอดอนปะไม่รู้เหมือน ทำด้วยทองนะจ๊ะเพลงจ้ะ ไม่ฉันจะไม่ซื้อเลย ไม่เคยซื้อเอาดีๆ
ไม่มีจอสีดำเหรอ
ไม่มีไม่หา
อีนี่ไม่เคยซื้อทุกคน
แล้วปากกาหายไปไหนหมดนะนี่
เฮ้ยไม่เคยซื้อของเลยในร้านนี้เลยเอาดีๆไม่ได้เลยจ้า
นั่นสิวะ
นี่ก็เท่ เกินไป
จ้ะ
ชุดอวกาศหาจากไหนไอ้พวกนี้
ฮัลโหล อะไร
ไอ้กันกระ
ว่า
กระกระ สวยอ่ะ1,500
ยังเลยลูกอยู่กับพี่ห้องป้าอยู่นี่
ที่ห้อง
มาว่าไม่ได้ไปแล้วลูกเหลือ
เรามาส่องกันเถอะ
แล้วลูกธนูไปไหนอะ
ไปเลย อืม
ธนูหมดแล้วมั้ง
ส่วนก็อยู่กับมันนั่นแหละ
อันนี้เรามีภาระเยอะมากเลย เด็กเต็มห้องเอาดีๆทุกคน
เออไม่ฉันน้ำพาเด็กกลับมานี่ไง มันมาอยู่กับฉันมาอยู่กับฉัน
น้องทำอะไร
จ้ะ จ้ะ
โอเค
คุณตาเห็นป้าตายัง
เกิน
เห็นแล้ว หา
แพนด้า
ทำไมอ่ะ
มากินกันเถอะ
ป้าซ่าทำอะไรอ่ะ
ป้าตาร้องไห้ลูกดื้อ
เออ
ลูกดื้อกับป้าตาใช่ไหม
ไม่ดื้อซะหน่อย
เอาเดี๋ยว
ป้าซ่าแหละร้องให้เอง
ตรงนี้มันมีอะไร
ลูกไม่ได้ดื้อกับป้าตาแน่นะ
เราจะเอากล้อง
สัญญากับป้าสวนเขียวแล้วใช่ไหม
ขนมกำลังยิงเอา
ระวังระวังระวังลูก
ก็ธนู
มาให้ไกลพี่หน่อยมาให้ไกลพี่
โอ้ยอุปกรณ์เหลือเหนือความจำมาก
มันเล่นอยาก
มันดันอยากกันลูกก็ลอกออกมันเลยจ้ะ เออออกมันเลยอย่างไปอยู่แค่ทีแรง
เผื่อทุกคนไม่ได้เห็นหน้าเรานานไง
เออก็พวกที
เฮ้ย เดี๋ยวคุณพี่จะไปยืนบนนั้นไม่ได้ไงเมื่อกี้
น้องก้า
กินมากคุณเนย
งงไหมทำไมทั้งห้องเงียบทำไม
อ้าวแบตน้อย
พี่เนยกำลังแคสเกมอยู่ ห้ามรื้ออะไรออกมานะรื้อแล้วต้องเก็บด้วยนะ
โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไป
ไม่งั้นป้ากล้าไม่เล่นป้าซาไม่เล่นนะวันหลัง
ก่อนด้วยชุดแสน อะไรแส
วันสร้างวันที่แม่ไม่อยู่กับ
นโหดร้ายมั้ง
พ่อคนที่ไม่อยู่ในห้องหนูขอมาเล่นนะ
ของวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้า อยู่มาเลยค่ะ
วันเสาร์อะ
บ๊ายบาย
ได้ ถ้า